สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวรินทร์ศรีหวงศ์ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 บทกลอนสดุดีสุนทรภู่ 26 มิถุนา มาน้อมนบ เวียนบรรจบ ครบรอบขอบวิธี บรมครู ผู้แจ้งแห่งกวี อยู่ถึงสี่รัชกาลตำนานไทย สุนทรภู่ครูบวร อักษรศิลป์ กวีถิ่นสยามนามขานไข นิราศรักแรมรอนอ่อนหัวใจ พระอภัยลือเลืองกระเดื่องนาม เอกอักษรกลอนสุภาพชั้นกาบโคลง มาจะลงโลกลา พาคานคำขอกราบก้มพนมกร ย้อนรอยตาม ความงดงามครูกวี สีแผ่นดิน ผู้แต่งภูรีอักษรานุวัฒน์ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันสุนทรภู่ ซึ่งตรงกับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี วันสำคัญที่เราระลึกถึงครูกรของแผ่นดิน ผู้ฝากคุณูปการอันยิ่งใหญ่ ให้แก่วงการวรรณกรรมไทย เพื่อเป็นการสดุดีและแสดงความเคารพต่อท่าน ข้าพเจ้าขอน้อมรำลึกผ่านบทกลอนบูชาสุนทรภู่ น้อมรำลึกนึกถึงสุนทรภู่ ท่านเป็นครูทางกวีศรีสยาม ศึกษาไทยไร้เฉยถ้าเอ่ยนาม จักทาบทามนามใด ไร้ทัดทาน แม้จะจากพรากสิ้นชีวิตท่าน ผู้สร้างสรรค์งานศิลป์ฝากถิ่นไว้ ขอก้มกราบทราบประพันธ์ท่านสุดใจ เทิดทูนไว้ครูกวีสี่แผ่นดิน สุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหาร เป็นกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ผู้มีความสามารถในการประพันธ์กลอนได้อย่างงดงาม ไพเราะ ลึกซึ้ง และกินใจ ถ่ายทอดความคิด จริยธรรม และวัฒนธรรมไทย ผ่านวรรณกรรมอันทรงคุณค่า เช่น พระอภัยมณี นิราศเมืองแกลง และสุภาษิตสอนหญิง ด้วยลีลากลอนที่งดงาม มีสัมผัสนุ่มนวล พร้อมแฝงคติเตือนใจ ทำให้ท่านได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก เป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านวรรณกรรม และวัฒนธรรม ตัวฉันในฐานะชาวไทยคนหนึ่ง รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก เพราะมันได้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเราไม่สิ้นสุดคนดี คนเก่งที่มากด้วยความสามารถ บทประพันธ์ของท่านทำให้ผู้อ่านทุกคนล้วนแต่ประทับใจ และก็ยิ่งมั่นใจได้เลยว่า ท่านสุนทรภู่สมควรแล้วที่ได้รับการยกย่องว่าท่านคือกวีเอกอย่างแท้จริง ดังเช่นหลักฐานที่ทำให้เห็นเช่นปัจจุบัน ซึ่งจะเป็นแบบอย่างและแนวทางในการประพฤติดีของพวกเราสืบไป สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกันสืบสานมรดกทางวรรณกรรมของสุนทรภู่และใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องและสร้างสรรค์ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อครูกรของแผ่นดิน ขอบคุณค่ะ
สะท้อนแก้วแววกลอนสุนทรภู่ พระคุณครูศักดิ์สิทธิ์คิดสร้างสรรค์ ครูสร้างคำแปดคำให้สำคัญ อภิวันบูชาบิดากลอน 200 ปีบรรจบครบถ้วนทั่ว ถึงลับตัวแต่ชื่อลือกระฉ่อน ทรงศักดิ์ศรีกวีไทยให้กำจร เป็นอาภรณ์แก่แผ่นดินถิ่นไทยเอย ประพันธ์โดยนวรัตน์ ธงไพบูลย์ ขอบคุณครับ
จากสุนทรพจน์และบทกวีสดุดีสุนทรภู่ที่ทุกท่านได้รับฟังแล้วนั้น สุนทรภู่เป็นบุคคลสำคัญที่เราควรยกย่อง ผลงานของท่านมีคุณค่าแก่การศึกษา การจัดกิจกรรมสุนทรภู่นอกจากเพื่อเชิดชูท่านแล้ว หวังว่านักเรียนทุกคนจะเห็นคุณค่าของการใช้ภาษาไทยค่ะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้พบปะและให้โอวาทกับนักเรียนค่ะ
ครับเรียนท่าน รองผู้อำนวยการ ท่าน ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่าย หัวหน้าสายชั้นนะครับคณะครูบาอาจารย์ บุคลากรของโรงเรียนนะครับอนุบาลวัดพระโต นะครับ น้องๆนักศึกษาฝึกประสบการณ์ วิชาชีพครูแล้วก็ลูกๆนักเรียน ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของการ จัดกิจกรรมนะครับในวันสำคัญนะครับของประเทศไทยนะครับ สืบเนื่องจากในวันนี้วันที่ 26 มิถุนายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของกวีเอกสุนทรภู่ของเรานะซึ่ง เราเองทราบนะครับประวัตินะครับแล้วก็ความสำคัญนะครับจาก ที่ลูกๆนักเรียนนะครับได้กล่าวสุนทรพจน์ ตลอดจนนำผลงานคำประพันธ์ที่เป็นการเชิดชูเกียรติยกย่องแล้วก็กวีเอกของไทยนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งนะครับของการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่นั้นนะครับจริงๆโรงเรียนได้เห็นความสำคัญ นะครับแต่เนื่องจากว่าเรายังมีวันที่มีความสำคัญที่เกี่ยวเนื่องแล้วก็เชื่อมโยงกิจกรรมก็ ใช้คำว่านะครับ เป็นบรรยากาศของการที่เหมาะในการทำกิจกรรมเพราะว่าปกติแล้ว เรากิจกรรมตรงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็แดดจ้าแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญนะที่เราเองนะครับได้จัดกิจกรรมใช้คำว่ามินินะครับเล็กๆกิจกรรมแต่หมายถึงว่าคงไว้ซึ่งสาระแล้วก็ความสำคัญวันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณแล้วก็พบปะกับครูบาอาจารย์ตลอดจนลูกๆนักเรียนเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ คุณครูหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าสายนะคะ คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนเวทีหน้าเสาธงเรียนเชิญค่ะ